สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน ในคลิปนี้จะเป็นเบื้องหลังการทำงาน คุณพ่อคำผงมูลประจบ ได้ทำการซื้อรถกับผม คันนี้เป็นคันที่ 2 เป็นกระบะตอนเดียวฟรีดาวน์พร้อมขับฟรี 60 วัน ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ
ครับนี่ฮะวันนี้เราก็ไปทำสัญญาถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ อยู่ที่ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าผมก็นั่นแหละฮะกำลังแบบเอนดูโร ออฟโรดนะครับ เสื้อแดงๆนะครับ คุณพ่อคำผงมูลประจบ อันนี้เป็นคันที่2นะครับ ไม่ใช่คันแรก
อุ้ยไปได้ไป
ก็ ดูแลเหมือนเดิม
ไปได้ไปได้
นะครับ ลูกค้าเก่ามิซูเราดูแลถึงบ้านอยู่แล้วครับ
เย่
สำหรับรถคันที่ 2 ที่คุณพ่อเลือกนะครับ เป็นรุ่นกระบะไทรทันตอนเดียว สำหรับผู้ที่ต้องการชมคลิปนะครับ คลิปแรกกระบะไทรทันตอนเดียว แตะที่ลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ และคลิปที่ 2 กระบะไทรทันตอนเดียว พร้อมคอกซิ่ง แตะที่คลิปข้างบนได้เลยครับ และฝากคลิปอยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ แตะที่ลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ
ครับวันนี้เป็นวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ลูกค้านะครับ คุณพ่อคำผงมูลประจบ มีเลิกงามยามดีวันนี้นะครับ ก็ ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็กำลังนำรถไปส่งให้กับคุณพ่อคำผงนะครับ อยู่ที่อำเภอโคกโพชัย นะครับ จังหวัดขอนแก่น สำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะหลงเข้ามา อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าช่องนี้นะครับ ช่องเซลจืดเซลสายแคมปิ้งเรามีบริการมิตซูบิชิถึงบ้านเลยนะครับ ตั้งแต่ทำสัญญาส่งมอบรถนะครับ หากต้องการบริการแบบ VIP แบบนี้นะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 084-516-4583 ID Line niwat-kk นะครับ ส่งมอบรถทั่วภาคอีสานนะครับ เซลจืดเซลสายแคมปิ้งไปทุกที่ที่มีทาง แต่ถึงแม้จะไม่มีทางเราก็จะไปนะครับ นี่เลยครับ รถใหม่ป้ายแดงเลย ขับไปถึงมือลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ยังไง เราพร้อมบริการถึงบ้านทุกขั้นตอน
หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และหากมีคลิปใหม่ๆเข้ามา เราจะได้รู้ก่อนเพื่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ